สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับหมวกกันน็อค Bell ตัวนี้จะเป็นรุ่น Custom ห้าร้อย นะครับ กราฟิกจะเป็นลาย Thunder Clap เป็นสี Matte Matte ก็คือเป็นสีด้านเนาะ จะเป็นอ่า Gray and Black ก็คือจะเป็นดำเทา ตัวพื้นหมวกจะเป็นสีด้านนะครับ พื้นเทา เหมือนเป็นเทา silver ด้านบน แล้วก็ตัดด้วยลายดำเป็นลาย Thunder เป็นสีดำด้านเหมือนกัน ตัวนี้มาตรฐานจะเป็นมาตรฐานของ DOT ครับผม แล้วก็มีมอกครับ ตัวหมวกจะเป็นจะมีเป๊ก จะรองรับอยู่ห้าเป๊ก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า สามารถติดเป๊กทั้งสามเป๊ก แล้วก็ทั้งห้าเป๊กได้ ตัวนี้จะเป็นถุงใส่หมวกที่แถมมาให้ ตัวนี้เป็นคู่มือ สำหรับรุ่นนี้สายรัดคางจะเป็นแบบ DD-Ring ครับ อันนี้จะเป็นภายในของตัวนวมนะครับผม ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะถอดซักไม่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวหุ้มหนัง ใช่ แล้วก็ไม่มีช่องเว้า นี่นะครับ ตัวนวมด้านใน ไปดูรอบๆหมวกอีกทีนึง จะประมาณนี้ครับ